สวัสดีครับสวัสดีคุณพ่อรอบค่ำครับผม
สวัสดีครับสวัสดีลูกหละ
อันนี้ คลิปที่2ทีนี่
<laughs>
โอ้คลิปที่3โอ้ดีใจยังดีใจบ่เศร้าอยู่ นะครับดีใจยังบ่เศร้าอยู่ว่า ศิลปินแห่งชาตินี่ครับยิ่งใหญ่มากนะครับคำว่าศิลปินนี่แล้วคำว่าศิลปินแห่งชาติ ยิ่งใหญ่มากครับเราพอได้มาโอ้ได้มา เหยียบบ้านนี่แหละนี่คือเป็นบุญบารมีของลูกของเต้าเลยเด้นี่
ครับหน้าบ้านเนาะหน้าบ้านพอดีพอดี
เนี่ย ครับ
ครับสมความมุ่งมั่นปรารถนาที่บอกว่าให้มาเหยียบเฮียนเหยียบซ่านแน่ๆ ครับเมื่อนี้บ่แม่นมันเหยียบธรรมดานะครับ มาให้พรแก่ลูกมาให้กำลังใจแก่ลูกที่ลูกนี่มีความตั้งใจสืบสานออกจากพอ
ครับ
สงกรานต์มานะครับพอเป็นบุคคลที่ เฮ็ดตาม ห้อยพอไว้นะครับ เขามาใน บริเวณบ้านนี่ครับ
อาณาจักรสาวน้อย
อาณาจักรสาวน้อยเพชรบ้านแพง
<laughs> นี่เห็นว่าพ่อยังผูกแขนให้นะครับนี่เป็นมงคลเลยเด้ครับนี่
นะครับ ครับ ผูกแขนให้ลูก ครับ
ผูกแขนให้น้องลำเพื่อนลำแพนนะ
ครับครับครับ
นะครับแล้วก็ผูกแขนนี่โอ้ยดีใจหลายพ่อ
ได้ยินว่า อันเฮ็ดหัวว่าติ
แม่นครับตอนนี้คือกำลังล้อมรั้ว
นั่นบ่ ลองหัวเนาะ
ครับก็เฮ็ดได้มาเป็นเกือบ2 อาทิตย์แล้วล่ะครับได้2 อาทิตย์แล้วนี่รถแมคโครก็จอดอยู่นี่
โอ
ครับ
้
ล้อมรั้ว
ลอง
ถือว่าให้เขตแดนยังชัดเจน
ให้
ครับขอนะครับพันธมิตรพี่น้องเฮานี่ละ
ชัดเจนว่า
แต่ว่าคือเฮาต้องออมไว้เนาะแนว
จักรวาล แม่นแหละ
อาจเป็นอาณาจักรให้มันชัดเจนออมเงินออมทอง
แม่นบ่ให้มัน
<laughs> ออมเงินออมทองไว้
ไหลนี่ให้มันไหลเข้ามา
ครับ
อ๋อโอ้ โอ้
กะที่ตรงนี้นี่พ่อสงกรานต์นี่
บ่พอสงกรานต์บ่เป็นคน
พ่อที่พามาซื้อ
ซื้อหลามเลยที่แรก
800,000 บาทพ่อเราอยากได้
โอ้โอ้
เราอยากได้ผมก็เลยว่าพ่อ คือเงินกับบริษัทยังหลายเด้เพิ่งมาบริหาร
อืม
มีแต่ลงทุนมีแต่ลงทุนกำลังสิโตอเตแอขึ้นมานะ
อืม
ก็เลยว่าพ่อให้ผมได้เก็บได้หยังจะน้อยเพื่อสิเอาไปลงทุนอีกเนี่ย
เออ
เราเอามาลดคืออยากได้คือมาเดี๋ยวเขายังมาเฮ็ดโดมเฮ็ดอาณาจักรอยู่พี่
อืม
ตะกี้นี่อยู่ในบ้าน สาวน้อยอยู่ในบ้าน
อยู่พุ่นบ่
แม่นครับอยู่ในบ้านหมู่บ้านพุ่นนะ
โอ้อยู่ในหมู่บ้าน
อันนี้เลยเขาออกมานี่ก็คือนอกธง มาซื้อที่แรกอยู่นี่หาไร เงิน800,000 บาท
เอาได้หาอะไร
ซ้ำขอได้เลยได้พอเงิน800,000 บาท
โอ้ยแม่นแล้ว ยุคเขายากมากแพงดินแพง
ครับนี่เลยมาซื้อตื้มกันอีกวางเมื่อปี2 ปีที่แล้วนี่
โอ้ตรงนี้ซื้อเติมบ่นี่
แม่นครับซื้อตื้มนี่
ตะกี้อะไรนี้
แม่นครับนี่ตะกี้มีตะหนีมานี่ไปนี่
โอ้ โอ
ฮอด้เวทีนี่มีส่วนนี้ บัดนี้คือจากนี่ไปฮอดปูนสุดกำแพงปุ่นหาอะไรคือกัน
อะไรรวมแล้วเป็น10 ไร่บ่นี่
หาอะไรคือกันรวมแล้วเป็น 10 ไร่
โอ
ครับก็ถือว่าบ่น้อย
้ ครับ
บ่น้อยก็ถือว่าบ่กว้างพออยู่
ใหญ่แล้วได้นี่
ครับ
อาณาจักรใหญ่แล้วนี่
ครับ
อาณาจักรสาวน้อยเพชรบ้านแพง
ครับ
โอ้พอก็มาเห็น
ครับ โอ้มาเดียวน้องไส้
ไผล่ะ
น้องไส้พูดดูแล
โอ้
หลายอย่างหลายแนวคิวงาน้ต่างๆน้องครับน้องฮักนี่แหละ
น องชายเฮาสิคิงนี่ล่ะ น้อง
ตอนนี้แมวล่ากำลังสีเตรียมกัน
โอ้ท่านนี่แมวล่าท่านนั้นแมวหยังน่ะ
อันนี้กำลังซ้อมกันครับพ่อกำลังซ้อม
โอ้ คนละอย่างเนาะ
ครับ
โอ้คนละอย่าง
อันนี้เป็นเวทีน้อยเด้เบิ่งเวทีใหญ่เด้
ครับ
ถ้าเวทีจริงจะยาวสุดโดมเลย
โอ
อันนี้เป็น้เวทีไล่สดครับพ่อ
เป็นที่อะไรสด
เราจะทำไลฟ์สดอันนี้เป็นไลฟ์สุดท้ายก่อนเปิดฤดูกาลมื้ออื่นนี่แหละแล้วก็เป็นมือพ่อที่ขึ้นเวทีนี่แหละมื้ออื่น
รถนี่มาแต่ใส่นี่มาหลายเลย
รถขึ้นรถลูกทีมนี่เด้
ว้า มามีแต่พูดเรื่อยๆเลย
ครับ ศิลปินโอ้ยดีใจน้ำลูกเต้าน้ำน้องนุ่งน้ำทีมงานสาวน้อยเขาเจ้าได้มีแฟนคลับมี
ดีใจ ดีใจดีใจ
FC
ครับ
เพิ่นก็เอามีกันอยู่กันกินที่ดี
ครับ
ก็พอมีเนี่ยเพิ่นก็ขี่รถออกรถไผออกรถมัน
โอ้ ลูกได้บุญ
แล้วก็มาซ้อมอยู่นี่ส่วนแมวล่านี่มันอีเสียงกันก็เลยง่ายไปพุ่น ขายบัตรก่อนฮอดมืองาน
แมวล่าวะที
ครับ
น้องละแหลม
นี่ดิ นี่แหละพ่อของพ่อแหลม
โอ้เจ้าคือได้
ครับ
หอปราสาทลาดสว่างดีแท้ ตาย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  โอ้
บ่ลืมเปิดไมค์ตัว
บ่ลืมเปิดไมค์ตัวละ
เป็นห้องไป
โอ้ ห้องเพิ่นอยู่นี่บ่ล่ะคือบ่ได้ยิน เมียเพิ่นบ่ล่ะ
นะครับ ยายนุ่ยเราอยู่บ่ล่ะ
เห็นอยู่เด้เห็นเมียอยู่เพิ่นก็ ให้ไปซ่องเบิ่งเนี่ย
ครับ
ไปซ่องเบิ่งห้องน้องชายเนี่ย
เป็นศิลปินก็ส่วนมากศิลปินคืออยู่นี่
นั่นล่ะ เฮ็ดหยัง
<laughs>
เจ้าเฮ็ดหยัง โอ้ดูก่อนลำ ใส่เมียเจ้า
เดี๋ยว
บอกเมียเจ้าเนี่ยนี่ อ้ายคอยว่าซั่น เออหวัดดีละ
นั่นยายนุ่ย
โอ้ยนั่นหนุ่ยเนาะ ตัวนี้
ยายนุ่ย
โอ้
เขียนเรียงผัวนอกสมรส
ฮะ
นั่น
ใครอยู่
เราก็แต่งก่อนล่างมือกันตัว
ใครอยู่
ปลอดขาย คนบ่เอาก็สิขาย
โอ้ เอาเฮ็ด
แต่งก่อนล่ำแต่งเพลง
น่ากินเจ้า โอ
ตำ
้
ลงใส่หัวใหญ่ไว้สนอก
นี่ห้องเพิ่นเนาะ
ครับ นี่ก็ลูกทีมผู้อยู่มันมีอีกห้องหนึงไอเป็นห้องใหญ่ๆ
โอ้ยเฮ็ด
เป็นอพาร์ตเมนต์คือกันแต่ว่าสิอยู่บ้านหลังพูนพุ่นล่ะ
นี่
มองแดนเซอร์อยู่หลายๆ
อันนี้ขึ้นไปใส่นี่
อันนี้ชั้นสองครับพ่อชั้นสอง
ชั้นสองโอ้มี
นี่ก็ห้องน้ำอันนี้ก็เครื่องซักผ้า
สองชั้น อันนี้เครื่องซักผ้า
ครับ
โอ้
ครับสวัสดีสวัสดีครับ
ครับสวัสดีลูกละเอ้า คือได้มองดีแท้ เอ๊ะ โอ้ เอา
มันบ่ทันได้พร้อมหลายอย่างหลายแนวดอกว่าคือเฮากำลังก่อสร้างเฮากำลังพัฒนา
โอ้ย ยังบ่ไปยัง เอา
หลายอย่างหลายแนว
เฮ็ดไปเรื่อยๆเฮ็ดไปเรื่อย
ครับสวัสดีลูกสวัสดีสวัสดี
กินกับหยังลูก กินกับหยังล่ะลูกล่ะ
ก่อนซ้อม อันนี้ซุปบักเขียว่านี่แหละซุปบักเขียของแท้
โอ้ยของแซ่บพอตัวของแซ่บพอเด้อ
ของเสียบ
ของพ่อนี่สไตล์ของพ่อนี่ต้อง
ซุปบักเขียปิ้งไก่ตำบักหุ่ง
บ่เอาขวดมันออก แม่นใส่เบิดขวดเลยนั่นคือ
อยู่นี่เรียกว่าใส่หอดเข่งมาสิเขาว่า
แนวกินพอ
เรียกตัวสิใส่เข่ง
เอ๊ะ ปาดรถยังนี่
อันนี้รถบรรทุก
ว่าเป็น
ไฟครับ
รถไปรษณีย์ที่สุดเนาะ
รถบรรทุกไฟเกี่ยวกับ
ฮะ
ครับ
5 ล้านวิว จบ
สมัยตอนนั้นหาล้านวิว
แบบ เท่ๆโอ้
อันนี้ก็ห้องคัดชุดอันนี้ก็ห้องนักดนตรี
รูปรอยไว้
ครับ
บอลโจนี่บนธรรมดาสิ
นักดนตรี ครับ
หัวนี่ขึ้นพนมนพรเลย
<laughs>
พนมนพร
ครับ
โอ้
พ่อจะกินข้าวเลี้ยงแล้วบ่ ก็ไปกินน้ำกันหมดละเขาเห็นใกล้แล้วแล้วล่ะ
เดี๋ยวไปกินน้ำคอยเด้อ
ไปกินน้ำกันหมดละปะ
เมียเจ้าอย่าให้กินหลายมันสิอ้วน
ทั้งบนก็เป็นห้องตัดชุดแต่จีเป็นหมองอาหารมันนี่เป็นปรับเป็นหมองตัดชุด
อ๋อ อาณาจักรอีหลีตัวนี้ อาณาจักร สาวน้อยเพชรบ้านแพง
ต่อไปก็จะเป็น กาว่าเฮ็ดห้องยาวๆอีกเด้บ่นี่
โอ
สิเอาเขามาพักอยู่พี่พวกแดนเซอร์
้
ศิลปินต่างๆนี่ก็สิมาพักอยู่นี่
โอ้นั่นมันยังนั่น
เพราะว่าอยู่ในช่วงก่อสร้าง
ต้นมันยัง
มองเฮ็ดชุดพ่อ
หวัดดี โอ
ชุด้
หุ่นเนาะ หวัดดีลูกล่ะกินกับหยังล่ะลูก ส้มหนึ่งเรากินเนื้อมาเขียอยู่หัน
น้องๆแดนเซอร์
พอคืนอยากน้ำอยู่
ครับ
เอาลูกเอา เอาพากันกินพากันกิน เดี๋ยวพอเลาะเบิ่งอาณาจักรก่อนเด้อ สมมาแต่อุบลเด้
เนี่ยมาสมมาแต่สมมาไกล
มาแต่อุบล
ครับสวัสดีครับ ทีมงานพญบังกินข้าวแรงแล้วบ่
เบาจี มานำกันหลาย คนแต่เบาจีสาวจ้อย
ครับ ไป
ครับสวัสดีลูกละ
ปุกลุก
เคยเห็นหน้า เคยเห็นหน้าเจ้า โอ้ เอาเคยเห็นหน้านี่
เราดีดกีตาร์ได้ห้องอัดได้ยังอาจารย์ได้อยู่ก็อยู่น้ำสาวหน่อย20
แม่นจะว่าเคยเห็นหน้า
ปีกว่าปีตัว
โอ้ดีดีดีลูกดี
ฝีมือดี นิ่งนองสองไปแล้วเนี่ยเจ้าเราตลกเสียงก็บ่ยังนิ่งนองเลยนี่ ฉายานิ่งนองสอง พ่อใหญ่หวังคนดังแห่ง สาวน้อยให้กันนี่
โอ้
ยูทูบเบอร์คนดังด้วยเหมือนกัน
เอ้ยมันคือคักเด้อ เอา อยู่สมองไว้
ครับ
นั่งมองใดมีดินมองนั้นมีคน
ครับ
ตีตำต่อผู้ต่อผู้ตีพี่ตำไม่ตอง ตีตำตองผู้ต่อตำเต้นตำ
เดี๋ยวบอกเขาจะจอดรถไหมก็จะ อาจารย์จอดหัวซุปเขาไม่นั่งกันไหมเดี๋ยวที่บอกทุกขั้นเนี่ยหัวซุปเขานี่เบิดหัวซุปซ้ายขวาซ้ายขวา
ทายนั่นเลย
ครับมันยังสิบ่อัง หัวซุปซ้ายขวาหัวซุปซ้ายขวา
โอ้ มาเย็นดีแท้บ้างนี่
อยู่กลางทุ่งเลยพ่อ
แหลม แหลมมันก็เย็นดีมองนี่แหลม คันคอยเดือนง่ายๆคอยสิลากเตียงออกมานอนเล่นอยู่พี่
เออ
รับพอดแจ้ง
พูดเลย
<laughs> ไอ้ ประมวลจะนอนผู้ร้องเพลง ลมดีไป อากาศดีไป บ้านยังต่อไปนี่ ไปทั้งทิศใต้นี่
บ้านน้องแสงน้องโกบ้าน
บ้านน้องแสงน้องโกวะ บ้านน้องแสงน้องโก
สวนบักอันไอ้บักอันนี้ก็บ่อยู่ไกลเด้
สวนไผ่
ไป3 กิโลในสวนนั่นบักไอ้อิหยังก็บัก แซ่บๆไหมบักหยังก็
หมากยังก็หมาก
บักเหลืองๆบักอิหยัง
บ่บักเหลืองบ่บัก เอียงเนาะเขาเอิ้นว่า บักเอียงเนาะ
เอิ้น บักสิเว้า
เขาเอิ้นบัก
บักเป็นขั้วไหม
นั่นแหละบักเขาเอิ้นบัก บักหยังนั่น หน่วยเหลืองๆนั่น บ่แม่น
บัดนี้เฮาก็สิ พักผ่อนส่วนพ่อนะครับเดี๋ยวก็เตรียมเข้ารายการแมวล่า
ครับ
นะครับกินข้าวแลงแล้วก็เข้า รายการแมวล่า นะครับขอบคุณสำหรับแฟนๆ
ครับ
รับชมครับบ่ว่าจะเป็น FC พ่อป.ฉลาดน้อย FC สาวน้อยเพชรแพง
ครับ
ครับ ก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe นะครับในคลิปนี้ครับ เป็นบุญหลายครับของสาวน้อยแพงครับที่พ่อได้มีโอกาสมาเยี่ยมเยียนลูกเต้าฮอดหมองฮอดบอล
ครับ
ครับ